เดินลำบากนี่มาเป็นปีแล้วเนี่ยดูดน้ำออกที่ไหนนะ
โอ้หลายปีแล้วครับประมาณ เกือบ10 ปีแล้ว
10 ปีก่อน 3 บวกมั้ง หลีกเลี่ยงนั่งคุกเข่าพับเพียบขัดสมาธิยองๆเลยนะไปวัดก็ไม่ควรนั่งนะให้นั่งเก้าอี้สูง
ครับ
ใกล้เคียงกันเลย3 บวก หมอนกระดูกหลุดมาเกือบหมดแล้วนะ แล้วปวดด้านนอกมากกว่าหรือด้านในมากกว่า
นั่นไหมครับ
นี่มันอยู่ระยะ3ไปแล้วสองข้างเลยนะ
ค่ะคุณอาเดี๋ยวลง
แล้วก็น้ำในข้อดูมันพร่องไปสองข้างเลย ก็ฉีดเกล็ดเลือดเราอะที่ สกัดอะเกล็ดเลือดสกัดฉีดเข้าไปสัก8 ถึง 10 ครั้งอะนะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ